จำหน่ายให้นายก
กรมอ่ะเนื่องจากพอเราประกาศพอประกาศไปแล้วเนี่ยรายละเอียดของการรายงานและการลงทำเนี่ย
บ้านเลขที่เท่านั้นนั้นนั้นชุดชุดชุด ห้าร้อยกรัมอ่าแพงเพราะฉะนั้นสต็อกที่มันอยู่ในมือกับที่จ่ายออกมันจะ balance มันแล้วแต่ว่าสายพันธุ์พวกนี้มันจะมีใบใบใบห้าห้าแฉกเจ็ดแฉกแล้วแต่ว่าแต่ว่าแล้วก็ใช่แล้วมันจะมี
มันไม่ชัดเจนทั้งภาค เอกชน
ผลิตของที่นี่หมดเลยแต่ยังไม่ได้ขาย
อ๋อ แล้วที่นี่ปลูกที่ไหน
ได้ไหม
ที่ที่นี่
อ่า
ที่นี่ที่บ้านเลยใช่ไหมมันมี
ที่ ครับ
แล้วแต่มันก็จะมี
โรงเรือนใช่ไหม
ครับมีโรงเรือนด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดูโรงเรือนด้วย
ครับ
อันนี้ขายนี่ขายปลีก ของกัญชาเนี่ยมันเดินมาไกลแล้ว เพราะฉะนั้นทั้งทั้งทั้งในส่วนของผู้ประกอบการเองก็ต้องช่วยภาครัฐ คืออย่าให้มันมีความด่างพร้อย เพราะมันต่อไปมันจะยากขึ้น มันก็ต้อง ไม่เข้ามา
ขอบแรกที่ปลูกไหมหรือว่า
ไม่ไม่ใช่ครับ
อันนี้คือ
ผมทำมาตั้งแต่ตอนผิดกฎหมายแล้วด้วยครับ
อ๋อไม่เป็นไรกันเลยถามว่าไม่เป็นไร
ใช่
ทีนี้ <coughs> ในตัวเกสรที่มันร่วงลงเอาไปทำมัน
เกสรคือตรงนี้โรงที่หลัก ๆ ที่ผมทำทำดอกอะครับ จะมีแต่โรงว่างอยู่ แล้วก็จะมีแปลงที่แบบอยู่ในดินอยู่
อันนี้คือแบบลงดินเลยใช่ไหม
รอจำดอก
ครับผมจะทำงานสองคือออดอหมดเลยครับยังไม่ทำ
อ๋อ
อ๋อเอาเป็นเอาดอก
indoor
ลงดิน
outdoor หมดเลยครับ
โอเคโอเคจ้ะ
แล้วก็
เขาเองก็หัวหน้าทำไมก็ลงน้องเขาก็ลงเหมือนกัน
เคยเคย
เราก็ถือว่า
เคยนำเรียนประเด็นนี้กับผู้ว่ามั้งไหมครับ
ไม่ไม่ครับไม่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 แน่ใจพี่เจ้าไปประชุมดีกว่าที่.
อ่า